เหรอคะใครสอน
แต่ว่าให้แบบ
ใครสอนใครคะ
อุ้ยแรงมาก
ใครสอนใครคะ
ก็เห็นแม็กสอนเอมมี่
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
แล้วทำไมเอมมี่มีงานเยอะ
อุ้ย
<laughs>
แม่จะพูดว่าแม็กไม่มีงาน
ไม่ทราบค่ะไม่ได้ติดตามน้องเขาแต่อยากเจอน้องเขานะอยากจะให้กำลังใจน้องเขาแต่ว่าอยากเจอน้องแม็กเขาแล้วก็อยากจะพูดคุยกับเขากินนั่งกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาฟาดเอมมี่แรงมากเลยนะแม่ไม่กลัวโดนฟาดเหมือนเอมมี่หรอ
เออ แล้วเธอคิดว่าฉันจะเรียบร้อยเหมือนเอมมี่เหรอ <laughs> เห็นแล้วก็สงสารน้องมันนะเห็นมันร้องมาหลายรายการแล้วเดี๋ยวกลัวน้ำตามันหมดเนี่ยอันนี้พลาด
ไม่เล่นหรอก
มันเป็นไปไม่ได้เพราะอ้ำแอบแซบเขาบอกแล้วว่าแม็กรู้ว่าเอมมี่เป็นผู้จัดแต่ถ้าเกิดเราไปสร้างข่าวเองอะต่อไปคนก็จับโป๊ะเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องนิ่งๆอยากเจอเขานะอยากนั่งกินข้าวกับน้องมันแล้วก็นั่งพูดคุยกันแล้วก็คุยสารทุกข์สุขดิบและสอนเคล็ดลงเคล็ดลับให้มันไป คนเขาจะกลัวน้องแม็กเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้กำลังใจน้อง
อืมแล้วแม่คิดว่านี่เขาแตกคอกันเลยไหมเอมมี่กับ
มากกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีมิตรแท้แล้วก็ศัตรูที่ถาวร